สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงภาษาอีสานวันละสองสามคำค่ะ เช้านี้เจอกับกนกทิพย์คำเพชรดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามารู้จักประโยคน่ารักน่ารักอีกประโยคนึงนะคะ ซึ่งได้แก่ประโยคนี้ค่ะ อ้ายตกหลุมฮักเจ้าซุมื้อ เคยได้ยินไหมคะ มีท่านใดที่หนุ่มๆบอกรักแบบนี้ไหม อ้ายตกหลุมฮักเจ้าซุมื้อนะคะ ก็แปลว่า พี่ตกหลุมรักน้องทุกวันนะ นะคะ น่ารักมากนะคะ ถ้าสาวๆท่านใดนะคะ ได้ยินคำนี้จากแฟนนะคะ รักมากเลยนะคะ คำต่อไปค่ะ คำว่า ซังได้ซังแล้ว ซังได้ซังแล้ว คุ้นหูบ่คะ เพลงของพี่ต่ายอรทัยนั่นเองค่ะ ซังได้ซังแล้วนะคะ บ่จงไว้เฮ็ดแนวดอกนะคะ ก็แปลว่า ถ้าเกลียดได้เกลียดแล้วนะคะ ไม่เก็บไว้ทำพันหรอกนะคะ นี่คือความหมายของคำว่าซังได้ซังแล้วนะคะ ประโยคต่อไปค่ะ เอาสบอ เอาสบอนะคะ เคยได้ยินไหมเนาะนะคะ วัยรุ่นนะคะ ศัพท์นี้วัยรุ่นจะพูดบ่อยนะคะ เอาสบอนะคะ ยกตัวอย่างประโยคนี้นะคะ มันคือเว้ากวนแท้นะคะ เอามันจังหน่อยสบอนะคะ ก็แปลว่า ทำไมมันพูดกวนจัง จัดหนักให้มันสักหน่อยดีไหมนะคะ นี่คือความหมายของคำว่าเอาสบอนะคะ คือจะเอาดีไม่เอาดีจัดหรือไม่จัดดีประมาณนี้นะคะ ปิดท้ายด้วยคำนี้ค่ะ หลาบแล้ว หลาบนะคะ ไม่ใช่ลาบนะ หลาบแล้ว เคยได้ยินไหมคะ หลาบแล้วนี่หมายถึงเข็ดแล้วนะ ไม่เอาอีกแล้ว คือกลัวและขยาดและเข็ดขยาดและหลาบแล้วนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คนที่โดนทำโทษหนักๆแบบรุนแรงเลยนะคะ ถ้าเกิดทำโทษแล้วเจ็บหนักๆมาเนี่ย ก็ทำให้มีความรู้สึกว่าหลาบแล้วก็คือเข็ดแล้วไม่เอาอีกแล้วไม่ทำอีกแล้วนะคะ เป็นไงคะ มีคำไหนที่โดนใจบ้างไหมคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราพบกันใหม่นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ